สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของน้องนาริตะ น้องโตเกียวนะครับ แล้วก็ป้าแอนครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับน้องนาริตะ น้องโตเกียวก็ได้โทรหาคุณพ่อนะครับ ก็คือพ่อบิ๊กนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์ครับทุกท่านครับก็มีบางคำบางประโยคที่ลูกๆนะครับ เลือกพ่อนะครับน้องโตเกียวนะครับก็เอิ้นพ่อพ่อพ่อนะครับทำให้บอสบิ๊กเนี่ยถึงขั้นปลื้มปริ่มนะครับ แล้วก็ยิ้มนะครับก่อนทำงานครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่านาริตะกับโตเกียวโทรมาให้กำลังใจคุณพ่อระหว่างทำงาน พ่อจะทำเพื่อหนูนะนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แคปชั่นแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็พร้อมกับรูปนะครับที่คุยกับน้องนาริตะนะครับทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านเห็นแล้วนะครับ FC นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมป้าแอนนะครับที่สอนน้องนาริตะและน้องโตเกียว สอนได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สอนให้รู้จักคุณพ่อแล้วก็สอนให้พูดคำว่าพ่อประมาณนี้ครับทุกท่านครับ เป็นการดูแลดีประมาณนี้ครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านก็บอกว่าฉันน่ะร้องไห้ตามนะครับอย่างคนนี้ก็บอกว่าน้ำตาไหลไผ่พาเว้านาริตะพาเว้า วงเล็บกำลังใจทั้งสองของคุณพ่อนะครับพี่น้องนะครับมีน้องนาริตะนะครับที่นั่งคู่กับน้องโตเกียวนะครับ หลังจากที่น้องนาริตะเลือกพ่อนะครับ โตเกียวก็เรียกน้ำสันพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเสียงเรียกพ่อคอยน้ำตาไหลนาฮักฉลาดมากๆนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเติมพลังก่อนสู้งานจ้านะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสัมมาแจะเกี่ยวกับพ่อพ่อนะครับ ก็คือว่าปากเป็นแท้พูดหน่อยหนึ่งประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับสัมมาแก่สันพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับอ่าหลายคนหลายท่านก็ผู้ใดที่มีลูกนะครับ มีลูกน้อย แล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าทำงานนอกบ้านนะครับ อาจจะบ่ได้เจอลูกเนี่ย เวลาโทรไปเนี่ยก็สิรู้สึกแบบซี่ละพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิเข้าใจนะครับไผที่มีลูกน้อยนะครับ แล้วก็โดนๆในพ่อลูกเทื่อนึงเนี่ยเข้าใจในสิ่งนี้แน่นอนครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ก็ต้อง เข้าใจบอสบิ๊กนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องทำงานประจำครับ ถึงแม้ว่า อ่า ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่โรบินสันนะครับ แต่ว่าเราก็บ่ได้เข้าไปหาลูกๆนะครับ เพราะว่าลูกอยู่ปทุมครับพี่น้อง ก็เพราะว่าสิได้ไปทำงานต่อนะครับ เพราะว่ารับไว้สองงานนะครับ มื้อวานนี้ครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับ แล้วก็มีเสียงชื่นชมป้าแอนพร้อมว่าป้าแอนเนี่ยดูแลดีเหลือเกินนะครับ FC โตเกียวมิวสิค FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ชื่นชมป้าแอนในส่วนนี้พร้อมนะครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ อ่า ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ